สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาดูกระหล่ำปี เมื่อคืนฝนตก ชุ่มฉ่ำไปเลยเนาะ ดู หนอนกระหล่ำ เพิ่งจะเจอนะเนี่ย ดี ดีที่มันยังไม่ได้ไปไหน ยังไม่ได้ไปไหนถึงไหน เก็บออกก่อน เนี่ย เมื่อกี้เจออยู่ตรงนี้ เจออยู่ตรงนี้ดูขี้สิ ขี้เยี่ยว สีดำๆเนี่ย โห กระหล่ำหน้าฝน หน้าร้อน หน้าแล้ง จะเข้าสู่หน้าฝน ยังไม่รู้เลย ไม่เคยปลูกว่าเขาจะห่อไหมเนี่ย ดูสิ ยอด จะเหมือนหน้าหนาวไหม ทดสอบดูเนาะ กระหล่ำปีหน้าแล้ง แต่รู้สึกว่าจะมีหนอน ไม่รู้ว่าเขาไปถึงไหนหรือเปล่า หรือว่ายังเพิ่งจะออกจากรัง นี่ค่ะ นี่ นี่มาถึงนี่สองตัว นี่ บี้เลย ฝนตกแล้วชุ่มฉ่ำเลยวันนี้ไม่ต้องรดน้ำ ต้องคอยดูหนอนเนาะปกกระหล่ำ นี่นี่รูโบเบ๋นี่เราต้องดู ตอนเย็นก็เอาไฟมา ส่อง ใต้ นี่เนี่ย ถ้าใบเขาหนาแน่นแบบนี้มันจะแอบมาไข่ไว้ข้างล่างเพื่อน ถ้าเจอรังตอนน้อยๆก็จะดีไป เราเก็บออกได้ทันเนาะ ถ้าตัวใหญ่แล้วก็ไปกระจัดกระจายกันละทีนี้ แต่เราก็สังเกตได้ ทันเพราะว่า ไอ้ มันจะมีรอย น่ะหนอนน่ะดูไม่ยาก มันจะมีรอยแล้วเราก็ตามหาแล้วก็ ว่ามันอยู่จุดไหนถ้ายังไม่หมดเราก็ เอาไฟมาส่องตอนเย็น ก็จะเก็บโคลัมบิไปทำกับข้าวยังไม่ได้เก็บเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ ลูก ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวจะเอาไปแกงส้มตามที่น้องบีบอกมั่ง นะ ที่ไหนคงจะฝนตกหมดแล้วเนาะ วันนี้ เห็นไหมคะปลูกกระหล่ำหน้าแล้ง ผลที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ โอ้ยดูโคลัมบิ กระหล่ำปมเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมมาดูตรงนี้ ผักหอมแย้ก็งามมากเลยค่ะ เนี่ยใส่แกงหน่อไม้ กินกับลาบ โคลัมบิกระหล่ำปม โอ้ยงามเลยค่ะ ดูสิเห็นไหม โอ้ เดี๋ยวเย็นนี้ทำคลิปเก็บมั่งอุ้ยต้นนี้ไม่สมบูรณ์ดู มันมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่ มันเน่าในตั้งแต่ทีแรกแล้วเนี่ยมันแตก ทิ้งก่อน หญ้าก็ขึ้นเยอะ เห็นไหมนี่ น่ารักเลยเนาะกระหล่ำปมนี่ กระหล่ำปมปลูกหน้าไหนก็ง่ายนะเนาะ ตอนแรกก็ว่าปลูกในไทยจะได้ไหม ที่แท้นี่ปลูกหน้าไหนมันก็ได้หมดแหละกระหล่ำปม ปลูกง่ายค่ะเพื่อนๆ ทดสอบแปลงผักแปลงนี้ว่าจะเป็นยังไง จะได้เก็บกินไหม หรือจะไปกับหนอนหมด ไม่รู้จะเอาอยู่ไหม ใบลังด่างๆนี่ก็อีกอีกโลกหนึ่ง ถอนหญ้าไปด้วย กำลังงามสดใสเลยค่ะกะหล่ำปี มีรอยโบเบ มีรอยโบเบมั่ง กะหล่ำปีหน้าร้อน ดูโคลัมบิกะหล่ำปมดูค่ะเพื่อนๆโอ้ย ใหญ่เลย กำลังงามเลยกะหล่ำปี วันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆวันนี้ไปก่อนค่ะเดี๋ยวเย็นนี้มาทำคลิปเก็บไปกะหล่ำปมกัน สวัสดีค่ะ